นี่ครับ นี่น้องออโรราจะมีอยู่ เติบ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  ปึ๊บสีแดง เอามาต่อกัน ตัวนี้ เปิดออกมาหน้าตาน่ารักไหม โอ้ตัวใหญ่อยู่อุ้ย นี่น่ารัก ละมุน มีกระเป๋าด้วยโอ้ ไปเที่ยวแต่พกมีดนะ ขึ้นเครื่องไม่ได้นะบอกไว้ก่อน ตัวที่หนึ่งผ่านไป มาตัวที่สองก็คือ หนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ย นี่เป็นตัวนี้เป็นไฟฟ้า น่ารัก
ประหยัดแบตไงตั้งเอาไว้60 วิ
น่ารักน่ารักน้องเห็ดน้องเห็ด สีตาก็จะสีเทาๆและตัวนี้สีตาจะสีฟ้าๆ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนะ ตาดาน้องผีเสื้อผีเสื้อกลางคืน โอ้ น้องหัวโตอุ้ยสวยถือกระดิ่ง ตัวนี้สวยมาก
EV3 นั้นจะเข้ามาทำตลาดในไทยเมื่อไหร่ และราคานั้นจะสามารถสู้กับคู่แข่งได้แค่ไหน
ตัวนี้วางดี สวยทุกตัว
เอียนสตาร์360แอทโฟร์วิธีใช้
น้องสาม
ที่กับเจ้า Insta 360 นะครับ X4 นะครับ
นี่ อันนี้เหมือนเป็น
นี้เป็นคิวนะ
กางเขนคว่ำหัวนะ
ไทยวัน
ถือเทียนแล้วมีสามตา
ปี66
ตาจะออกสีกะปิ
3 วันนะครับ กับวัน
เนี่ยเวลาไปที่มันก็จะแบบว่าเป็นธีมว่าเราไปเที่ยวแล้วเราเจออะไรนี่ อันสุดท้ายไม่ใช่ แถวที่สอง
นะ ที่
ห
มากเป็นสีนะครับนะลองค่อนข้างแฉะนะไม่รู้แทนเพชรม่วงนะ
นึ่งสองสาม ไอ
เยลเลอร์หรือเปล่านะ
ไม่ใช่ secret ไม่ใช่ secret
ที่นะครับ ก็ได้เลยนะครับ
นี่
ก็
ฉันผิดได้
เดี๋ยวนี้นะครับก็
โอ้ยน้องดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้กินคนนะ
หลายคนสงสัยถามว่าซื้อร้านไหนนะครับอันนี้
ดอกไม้กินคนกินแมลงตาสีเหลือง
ไลฟ์สดบอกด้วยนะว่า ผม ซื้อครบหลายตัวแล้วนะครับผมนะสินค้าจะ
สวยสวยสวย
บิ๊ก วันนะครับผมนะโอเค
วางง่าย
ราคาผมนะเพราะว่าส่งไว้ครับผมก็
ตัวถัดไป เราแกะกล่องรอไว้แล้วนะ แค่รอแกะ
เรียบร้อยนะตอนนี้เราก็เลย
เว้ย
นี่แอร์ครับลองแกะมาดูนะ
หนึ่งสองสามปึ๊ด
เดี๋ยวดูภาพกล่องกันก่อนเนาะก็นะครับนี่นิสสัน 360 install ตัวนี้เป็นตัวั
เอ้ยสีชมพู อ นนี้เป็นดอกเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เปิดนะครับมันจะ นี่คือเรื่องธรรมดา UFO ตัวประเทศไทย
หวานแหวว
แค่เรื่องอะไรเดียว UFO ก็จะ มีโอกาสด้วยนะครับซึ่ง จริงเนี่ย นิสสัน360เป็นไลก้าน่ารักนะสำหรับตัวที่เป็นนิสสัน 360 ธรรมดานะครับนี่เป็นไลก้านี่1
น้องกระต่าย น้องกระต่ายเวลาไปเที่ยวน้องกระต่าย
นิ้วนะครับและแล้วก็
จะเต็มแล้วเนี่ยพื้นที่จะเต็มแล้ว
มีในส่วน 360เนาะแล้วก็เป็นไกลนะครับที่ตัว360 นะครับนะ1
ตัวถัดไป
นิ้วเหมือนกันนะครับ นะ160
จะได้ว้า
ไม่ได้นะครับนะ ตัวนี้เป็นจีใช่
อันนี้น้องอะไรอ่ะ น้องกล้วยไม้ใช่นี่กล้วยไม้
HO นะครับเป็น Action Cam ตัวสมบูรณ์นะครับตัวสมบูรณ์เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ชัดเปล่าไม่รู้เนี่ย กล้วยไม้สีน้ำตาล
ไม่ดูนะครับตัวรุ่นก่อน
ตัวสุดท้ายละ
รุ่นใหม่นะครับนะแต่ผมอาจจะใส่
จะซีไม่ซีจะซีไม่ซี
เลนส์ค่าเลยนะ นี่เลยนะของเซนเซอร์ตัวนี้นะครับบอกว่า
ฮะ ซีไม่ซีเรามาทายกันดิ
1.3 นิ้ว นะครับผมนะเซนเซอร์
ขอให้ซีขอให้ซีขอให้ซี
นะครับอันนี้เซนเซอร์มันจะประมาณ
ขอให้ซีขอให้ซีขอให้ซี
2 นะ
เฮ้ย
1.2นะครับประมาณนี้
โตเอ้ยโตเอ้ย ไม่ซีตัวแรก
นะครับแล้วก็คือว่าวิธี
มันเป็นตัวแรก
นะ ก็ต้องดูนะครับแล้วก็มีเคลียร์วิดีโอ
นี่เห็นมีเขานึกว่าใช่ โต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 
ครับ ที่ เหมือนเดิมนะครับก็คือเราล็อกกันนะครับผมก็ โอเค
ตื่นเต้นไปก่อนทุกที
เป็นตัวให้นะ แล้วก็มีในส่วนของแพ็กเกจนะครับก็คือ
โอ้ยนี่น่ารัก อันนี้ปีศาจอะไรเนี่ย
จากอย่างดีนะครับแล้วก็สามารถถ่าย
น่ารักจัง
ฟิล์มวิดีโอนะครับหนึ่ง ต่อหนึ่ง
หมดแล้ว 9 ตัว
9ต่อ 10 นะเป็นปิดดาวนะครับ ปิดดาวนี่นะปิดเมาส์หน่อย
ดูทีละตัว
ประมาณนี้
ว้า
เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเราดูของข้างใน
ว เดี๋ยวลดแสงนิดนึง
หลังกล่องเนาะ
น่ารักน่ารักทุกตัวเลย
แบบนี้นะครับ มาดูก่อน
น่ารักทุกตัวเลย
ก็คือ marking นะครับยังไงก็ต้องแกะออกมา
หมด